วันนี้เราจะมารีวิว สั่งของจาก ทางเฟซมานะครับ ลองดูว่าของจะตรงปกหรือเปล่า เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สามร้อยห้าสิบ วัตต์ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับจำนวนทั้งหมด สี่ตัว
ดูดิอุปกรณ์อะไรไหม โอเคเอาวางก่อน โอเค ดูกล่องนี้มันเขียนไว้สามสิบสามร้อยวัตต์อ๋อโอเคสามร้อยห้าสิบวัตต์ ตัวที่สอง อยู่ในกล่องนั่นแหละอยู่ในกล่องเลย โอเคนะ อุปกรณ์ครบทุกอย่างครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนกลางคืนลองดู โอเค
โอเคครับ ติดไปตัวหนึ่งก็ถือว่าสว่างพอใช้ได้ เหมาะสมกับราคา เดี๋ยวจะติดเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วอีกสองตัวจะไปติดที่สวนที่ต่างจังหวัดครับ โอเค หลังจากติดเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ก็โอเคเหมาะสมกับราคาความสว่างก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ